ในปี 2026 โลกของการบินได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง เครื่องบินไม่ได้เป็นเพียงพาหนะในการเดินทางอีกต่อไป แต่กลายเป็นนวัตกรรมอัจฉริยะที่ผสมผสานเทคโนโลยี การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว การพัฒนาในอุตสาหกรรมนี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเครื่องยนต์หรือการตกแต่งห้องโดยสารเท่านั้น แต่คือการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบเพื่อรองรับผู้โดยสารแห่งอนาคต หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของเครื่องบินยุคใหม่คือเรื่องของความยั่งยืน เทคโนโลยีขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าและไฮโดรเจนได้ถูกนำมาใช้แทนที่เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างจริงจัง เครื่องบินรุ่นล่าสุดเช่น Airbus Zero และ Boeing Eco Cruiser ถูกออกแบบมาให้ลดการปล่อยมลพิษอย่างมีประสิทธิภาพ เสียงเครื่องยนต์เงียบลงอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ประสิทธิภาพด้านพลังงานกลับเพิ่มขึ้น ส่งผลให้การบินในปี 2026 เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าที่เคยเป็น ดีไซน์ของเครื่องบินก็ได้รับการปรับเปลี่ยนอย่างชัดเจน จากรูปแบบท่อและปีกแบบเดิมกลายเป็นโครงสร้างล้ำสมัยที่เน้นอากาศพลศาสตร์ เช่นรูปทรง Blended Wing Body หรือการใช้วัสดุน้ำหนักเบาพิเศษ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นไฟปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ ที่นั่งที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบตามความต้องการ หรือหน้าต่างเสมือนจริงที่สามารถแสดงวิวทิวทัศน์หรือแอนิเมชันได้ตามใจชอบ ปัญญาประดิษฐ์ AI มีบทบาทสำคัญในการควบคุมและบริหารจัดการเที่ยวบิน เครื่องบินในปี 2026 มาพร้อมกับระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลสภาพอากาศ เส้นทางบินและสภาพเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ ช่วยลดภาระของนักบินและเพิ่มความปลอดภัยได้อย่างมาก ระบบคอมพิวเตอร์ยังสามารถคาดการณ์ปัญหาและทำการซ่อมแซมเบื้องต้นโดยไม่ต้องลงจอด ซึ่งช่วยลดความล่าช้าและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาได้อย่างมหาศาล สำหรับผู้โดยสารการเดินทางด้วยเครื่องบินในยุคนี้เต็มไปด้วยความสะดวกและน่าตื่นตาตื่นใจ ความบันเทิงบนเครื่องบินได้พัฒนาไปไกลกว่าที่เคย ด้วยการใช้งานเทคโนโลยี VR และ AR ที่ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถชมภาพยนตร์แบบ 360 องศา หรือสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวล่วงหน้าผ่านระบบจำลองได้จากที่นั่งของตนเอง ระบบเสียงในห้องโดยสารยังถูกออกแบบให้เก็บเสียงจากภายนอก ทำให้บรรยากาศภายในสงบและผ่อนคลายยิ่งขึ้น อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านระบบดาวเทียมและเครือข่าย 6G ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อออนไลน์ได้ตลอดการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการประชุมทางวิดีโอ การสตรีมวิดีโอคุณภาพ 4K หรือแม้แต่การเล่นเกมออนไลน์แบบเรียลไทม์ ทุกอย่างทำได้ง่ายและลื่นไหล นอกจากนี้แต่ละที่นั่งยังมีระบบผู้ช่วยเสมือนที่สามารถควบคุมแสง เสียงอุณหภูมิ และระบบบันเทิงผ่านคำสั่งเสียงหรือหน้าจอสัมผัส ด้านความปลอดภัยเครื่องบินในปี 2026 ได้นำวัสดุอัจฉริยะมาใช้ที่สามารถตรวจจับและซ่อมแซมรอยรั่วหรือรอยแตกร้าวขณะบินได้ ระบบ AI ยังช่วยในการประมวลผลแผนฉุกเฉิน และแนะนำผู้โดยสารแบบเรียลไทม์ผ่านสายรัดข้อมืออัจฉริยะหรือหน้าจอส่วนตัวในกรณีฉุกเฉิน เพิ่มความมั่นใจให้กับทุกการเดินทาง เบื้องหลังการทำงานของสนามบินและระบบควบคุมจราจรทางอากาศก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ระบบอัตโนมัติและ AI เข้ามามีบทบาทในการจัดตารางบิน ตรวจสอบความปลอดภัยและจัดการกระเป๋าสัมภาระได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว หุ่นยนต์และโดรนถูกนำมาใช้ในการตรวจสอบก่อนบิน การเติมน้ำมันและทำความสะอาดซึ่งช่วยลดเวลาการหมุนเวียนของเที่ยวบินลงได้อย่างมาก อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนแปลงวงการคือการเกิดขึ้นของแท็กซี่บินได้ หรือ eVTOL ซึ่งให้บริการโดยบริษัทอย่าง Joby Lilium และ Archer การเดินทางในเมืองใหญ่กลายเป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วขึ้น โดยไม่ต้องเสียเวลากับรถติดหรือตารางเวลาที่แน่นขนัด ผู้คนสามารถจองเที่ยวบินผ่านแอปพลิเคชัน แล้วขึ้นบินได้ทันทีจากจุดรับส่งใกล้บ้าน ไม่เพียงแต่เครื่องบินโดยสารเท่านั้นที่เปลี่ยนไป เครื่องบินขนส่งสินค้าก็ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วเช่นกัน เครื่องบินบรรทุกอัจฉริยะรุ่นใหม่สามารถขนส่งพัสดุด้วยระบบอัตโนมัติจากต้นทางถึงปลายทางโดยไม่ต้องมีนักบิน ด้วยระบบ AI ที่วิเคราะห์เส้นทางขนส่งที่ดีที่สุด และควบคุมการโหลดสินค้าให้เหมาะสมสูงสุด การขนส่งทางอากาศจึงกลายเป็นทางเลือกหลักของอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ในยุคดิจิทัล ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินในปี 2026 ไม่ใช่แค่การเดินทางอีกต่อไป แต่มันคือประสบการณ์ที่ไร้รอยต่อ ปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์ผู้โดยสารทุกกลุ่มทั้งในด้านความสะดวกสบาย ความหรูหรา และเทคโนโลยี เมื่อมองขึ้นไปบนฟ้าในวันนี้อาจไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป เพราะอนาคตของการบินได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในปี 2026 และกำลังบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด